กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Naruto Naruto to Boruto Shinobi Striker นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่าง kawaki นะครับผมเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งมานะเป็น ดี แอล ซี จาก season pass สี่นะครับผมแล้วผมผมขอพูดตรงๆนะผมยังไม่ได้เติมเลยตัวเนี้ย คือที่ผมจะรีวิวนี้คือผมไปฝึกอาจารย์กับ kawaki มานะครับผมก็เลยได้ kawaki มาเล่นฟรีนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าท่าเป็นยังไงนะ แต่ คือตาแรกครับคือผมจะเล่นแบบเป็นต่อสู้ก่อนนะครับผมแต่ต่อไปผมก็จะค่อยๆรีวิว skill นะครับผม มา นี่ไปกิน จึ๊บจึ๊บนี่มาเอาลีก่อนเลย เฮ้ยคนนี้ใช้ท่าวากิ อืม เฮ้ยชึบชึบโอ้โห คือตัวนี้ถ้ามันแรงมากเลยอะเอื้อเอื้อ เอื้อแตก เอ้ยตัวนี้มันมีท่า kawaki เหมือนกันแฮะทุกคน ไอตัวนี้มันถุงมือสีม่วงอะ เฮ้ยแต่มัน combo ท่าได้ดีมากนะคนนี้ เฮ้ยชึบ เอื้อเตกดูท่านตี kawaki เอื้อ ทุกคนท่านตี kawaki คือแรงมากนะครับผมคือเมื่อกี้ผมโดนแบบโคตรอย่างแรง เอ้ยผมตกอันดับแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ซาบุสะ ผมเล็งซาบุสะตลอดนะ อย่างนี้ เฮ้ยเออ เออ เออ แตกเอ้ยท่านตีซาบุสะ ซาบุสะโอเคผมจะเล็งตัวของไอ้ตัวนี้ก็อืมเฮ้ยโฮเป็นโฮคางิ เอาตีไปกิน นี่ซาบุสะเองแตก นี่แตกหนึ่ง อืมคือท่าแรงมากเลยครับทุกคน ทุกคนบัมเมื่อกี้คือแบบแบบเล่นเอาหลอดเต็มผมเต็มไวมากเลยครับผมคือ ที่หนึ่งครับ จากตอนแรกที่สามเป็นที่หนึ่งครับผม skill ที่หนึ่งของ kawaki ครับคือ skill หนึ่ง kawaki คือการปล่อยไอ้ลูกสีแดงๆมาแล้วก็ดูจากกะนะครับผม สามารถทำ damage ได้สามารถ ทำ damage ได้นะครับผมในระยะหนึ่งนะครับผมคือ สามารถกันท่า boruto ได้สามารถกันกระสุนวงจักรสามารถกันพันปักษาได้นะครับผม สามารถกันลูกไฟได้เปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผม ท่านี้สามารถทำ damage ได้ระยะยาวนะครับจะเป็นท่าระยะประชิด สามารถ ไม่สามารถถูกสกัดได้ไม่สามารถถูกถูกโดนตัดหน้าได้นะครับผมการตัดหน้านี้คือการเหมือนโดนโจมตีแล้วท่าหายอะ ไม่สามารถโดนได้นะครับผม สามารถทำ แล้วก็สามารถกันระเบิดท่าระเบิดของเดอิดาระได้นะครับผม เมื่อกี้สามารถกันท่าลูกน้องระเบิดได้ สามารถกันท่าระเบิดดีอิดาระได้นะครับผมเมื่อกี้ใครที่เห็นก็จะรู้นะฮะ ท่าต่อมาครับเป็นท่าพุ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็กระแทกสามารถกดเลขสองฟันอีกรอบหนึ่งได้นะครับผม ท่านี้คือเหมาะไหมนะผมว่าดีมากนะครับผมท่านี้ คือสามารถนี่ นี่แล้วก็ฟันได้อีกรอบนะครับผม damage คือจัดจ้านมากนะครับผม ผมว่าดีมากเลยฮะ damage นี้ แล้วคือตอนเวลาพุ่งพุ่งไปไกลนะครับผมแล้วสามารถกดเลขสองต่อได้นะครับ คือการฟันต่อนะครับผม ท่านี้ cooldown คือก็ไวอยู่นะครับผมแบบ คือก็ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วไม่ได้ไวนะครับผม คือสะคือปานกลางนะครับผมพอใช้ได้นะฮะ ตูมแล้วก็ฟันต่อ ส่วนท่า ulti นะครับเป็นการกดเลขสามคือการงอกไม้มาแล้วก็พุ่งไปตูม ulti อันนี้ครับเป็นการติดตามนะครับผม แล้วคนหลายคนที่เห็นนะคือ ulti นี้คือแบบเหมือนการพุ่งเข้าไปแล้วก็ เอาไม้สกัดนะครับหลังให้ไม่สามารถขยับได้ แล้วก็เหมือนสามารถไอ้นี่ได้นะครับผมหลายคนเห็นนะจะมีกระสุนวงจักร แต่ท่า ulti นะครับผมผมถูกใจมากร่วมถึงความเท่ความแรง แล้วก็มันล็อกเป้านะครับผมถือแม้จะโดนเป้าหมายเดี่ยวแต่เป้าหมายเดี่ยวก็ถือว่า แต่ถ้าเกิดเป้าหมายเดี่ยวนั้นน่ะ ไอมีคนมาอยู่ด้านหลังของเป้าหมายเดี่ยวนะครับจะสามารถโดนได้หรืออยู่รอบข้างนะครับผมคือสามารถโดน ulti ของไอ kawaki สวัสดได้นะครับผม กิมจิ สำหรับคลิปนี้ผมว่าผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับใครที่ชอบการรีวิวตัวละคร kawaki ของผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ มูเงี้